ก็ สวัสดีพี่น้องชาวสวนมะม่วงหิมพานต์นะครับ วันนี้ เป็น ปีที่สามนะครับที่ผมปลูก แล้วก็ สังเกตต้นที่มีเมล็ดโตๆอยู่ในปีสองปีแล้วครับ ปีนี้ก็ มาทำการ เสียบตามกิ่ง ตามต้นนะครับ จากต้นเพาะเม็ดนะครับ ที่เรา เอ่อเรียกฝังไข่ลงดิน เมื่อเราได้ต้นที่ ดูแลจะน่าจะนิ่งในเรื่องของ ความโตของ ของเม็ดแล้วครับ เราก็เอายอด ของต้น ที่เราพึงพอใจนะครับ มาเป็นต้นสายพันธุ์ ให้ เอาไว้ในสวนของเรานะครับ ตอนปลูกก็ต้นทุนน้อยนะครับ ปลูกไปห้าสิบกว่าไร่ วันนี้ก็ น่าเสียเป็นน่าเสียที่เสียดายนะครับว่า ผมปล่อยเวลา ล่วงเลยไปถึง สามปีนะครับ จริงๆปีที่สองเนี่ย ถ้ามีสังเกตต้นที่มีเม็ดโตๆแล้วก็รีบนำยอดตรงนั้นนะ มาทำงานเสียบนะครับ ก็จะได้ต้นที่มีเม็ด สวยงามไม่ต่างจากต้นเสียบยอดนะครับ ก็คือเรา ต้นทุนน้อยแล้วก็ค่อยๆทำนะครับ ก็จะเข้า การเก็บผลผลิตที่ เต็มที่ที่ หกปีนะครับห้าหกปี เราก็จะได้ สายพันธุ์ของเรา เอาไว้ขยายต่อเรื่อยๆได้นะครับ จากการ เดี๋ยวเราต่อไปแล้วก็ เมื่อมันโตปุ๊บมันมียอด ตรงนี้มันโตมันมียอดตรงนี้มันมียอดปุ๊บเราก็เอายอดของตรงเนี้ย เอาไปขยายต่อต้นข้างๆได้ครับ ก็คือ มะม่วงหิมพานต์เนี่ย เสียบไม่ยากครับผมลองเสียบเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ย ก็เหมือนแฟนซีนะครับมีหลายสี เพราะว่าเลือกลองเลือกหลายๆต้นมาเสียบ แต่ว่าต้องเน้นที่ แต่ละต้นต้องเม็ดใหญ่นะครับก็จะมีสีแดงสีโอรสสีเหลืองครับต้นหนึ่ง คนงานที่เก็บก็ เห็นดูก็แปลกตาดีแล้วก็ รู้สึกว่าโอ้ อย่างเงี้ยจะดีเดี๋ยวก็ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นต้น จากเพาะเม็ดนะครับ ลำต้นอาจจะไม่สวยงามครับ บางต้นถ้าถ้าใน ถ้าในสองปีเนี่ยได้ตัดแต่งกิ่ง จะไม่ต่างจาก ต้นเสียบยอดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เวลามันล่วงเลยมาเยอะแล้วครับ เมื่อตัดมันมีแผลครับ มันจะทำให้ เกิดเชื้อรานะครับผมลองตัดดู แต่ว่าตัดก็ช่วงนี้นะครับ ที่ ตามโพสต์ที่หลายๆท่านแนะนำว่าให้ตัดแต่งกิ่งครับ ช่วงหน้าแล้ง จะไม่มีเชื้อรานะครับ ของผมก็บางส่วนก็เสียหายไป เนื่องจาก มี เชื้อรากินนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดโคนแต่งใหม่ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ที่ผมนำมา แล้วก็ใช้เชือกฟางเนี่ยมัดให้แน่นนะครับเมื่อ รัดไม่ให้อากาศเข้านะครับ ก็เป็นวิธี เสียบตามวิธีของผมนะครับ ก็ ดูตาม YouTube อะไรบ้างครับ แต่ก็ใช้เลือกวิธีที่ ของเราที่เรา เข้าใจนะครับมันก็มะม่วงเสียบไม่ยากครับง่ายๆมากเลย ก็วันนี้ก็ สวัสดี หลังสงกรานต์นะครับ เพื่อนพ้องพี่น้องชาวมะม่วงหิมพานต์ทุกคนนะครับ